การว่ายน้ำก็ถือเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าคุณเกิดพลัดตกน้ำ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณเอาชีวิตรอดได้เสมอไปนะคะ เพราะเมื่อคุณตกน้ำเราอาจไม่รู้ว่าน้ำบริเวณนั้นลึกเพียงไหน หรือห่างไกลจากฝั่งเพียงใด ยิ่งถ้าไกลฝั่งมากๆ หลายกิโลเมตร การว่ายน้ำเข้าหาฝั่งย่อมเป็นเรื่องที่ยากและอาจทำให้คุณหมดแรง จมน้ำได้ค่ะ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณรอดชีวิตทางน้ำได้ คือการลอยตัวเหนือน้ำให้ได้นานที่สุดเพื่อรอคอยการช่วยเหลือต่อไปค่ะ แต่การลอยตัวเหนือน้ำด้วยท่าเบสิกลูกหมาตกน้ำ คุณมั่นใจขนาดไหนที่จะลอยน้ำด้วยท่านี้ โดยไม่เหนื่อยจนจมน้ำไปซะก่อน วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปลองฝึกการลอยตัวที่ไม่ใช้แรงเลยนะคะ สามารถลอยน้ำได้นานด้วย เหมาะสำหรับที่จะให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ไว้ เพื่อช่วยเหลือตัวเองในขณะประสบอุบัติเหตุทางน้ำ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆ เลยค่ะ